ประกาศด่วนล่าสุดนะครับลมฝ่ายตะวันตกตอนนี้ปกคลุมในพื้นที่ประเทศไทยเป็นที่เรียบร้อยแล้วรายละเอียดเป็นแบบไหนเรามาติดตามกันนะครับสวัสดีครับสวัสดีทุกท่านมาติดตามเกี่ยวกับทรงพลลมฟ้ากันต่อนะครับซึ่งในวันนี้วันที่สามสิบมกราคมเวลาประมาณสี่โมงเย็นเรามาดูกับภาพถ่ายดาวเทียมกันก่อนก็จะพบว่าตอนนี้ท้องฟ้าปลอดโปร่งเป็นอย่างมากนะครับตั้งแต่ภาคเหนือจนถึงภาคใต้เนื่องจากมวลอากาศเย็นเข้ามายึดพื้นที่ทั้งหมดประกอบกับมีแอนตี้ไซโคลนิกนะครับปกคลุมในพื้นที่ประเทศอินเดียกดให้อากาศในพื้นที่ประเทศไทยจมตัวรวมถึงเจ้าแอนตี้ไซโคลนิกนะครับเขาจะพัดหมุนตามเข็มนาฬิกาแล้วนำความเย็นจากฮิมาลัยเข้ามาปกคลุมด้วยดังนั้นไทยเราถึงแม้มวลอากาศเย็นเขาจะมีกำลังอ่อนลงแต่เรายังคงได้รับความเย็นจากลมฝ่ายตะวันตกที่นำมาจากฮิมาลัยเข้ามาเติมอยู่ตลอดเวลาส่วนตอนกลางวันอากาศก็จะร้อนขึ้นในหลายพื้นที่เพราะความกดอากาศสูงเขาขยับขึ้นไปและความกดอากาศต่ำนะครับเป็นอากาศที่มีความชื้นขยับขึ้นมาปกคลุม และทั้งหมดทั้งมวลนี้มันก็จะไปสอดคล้องกับระบบของฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า เมื่อไม่มีมวลอากาศเย็นประกอบกับแอนตี้ไซโคลนิกเขากดให้อากาศนั้นจมตัวอีกทำให้ฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปจนถึงสามกุมภาพันธ์ก็จะกลับมาขยายตัวเพิ่มขึ้นอีกในหลายพื้นที่ก็ต้องระวังกันด้วยนะครับทุกๆท่านที่อยู่ในพื้นที่ประเทศไทยตอนบน ส่วนในเรื่องของฝนนะครับเราไม่ต้องเป็นห่วงว่าจะมีฝนตกในช่วงนี้เพราะว่ามวลอากาศเย็นเขามีกำลังอ่อนส่งผลให้ลมตะวันออกนะครับที่ปกคลุมภาคใต้ก็จะอ่อนไปด้วย สำหรับในช่วงวันที่สี่กุมภาพันธ์จนถึงห้ากุมภาพันธ์ เราดูจากเส้นความกดอากาศนะครับก็จะพบว่ามวลอากาศเย็นชุดใหม่ก็จะลงมาปกคลุมในพื้นที่ภาคอีสานพื้นที่ภาคกลางและพื้นที่ภาคตะวันออกอีกครั้งหนึ่งอุณหภูมิก็จะลดลงเป็นส่วนใหญ่กับมีลมแรงในหลายพื้นที่ในภาคอีสานภาคกลางและภาคตะวันออกสำหรับภาคใต้เมื่อมวลอากาศเย็นเขาลงมานะครับลมตะวันออกก็จะแรงขึ้นทำให้ภาคใต้ในวันที่สี่กับวันที่ห้ากุมภาพันธ์มีโอกาสมีฝนตกหลายพื้นที่ก็ต้องระวังกันด้วยนะครับ หลังจากนั้นนะครับในวันที่หกกุมภาพันธ์จนถึงเจ็ดกุมภาพันธ์มวลอากาศเย็นก็จะอ่อนกำลังลงไป แล้วความกดอากาศต่ำนะครับหรืออิสโลก็จะเข้ามาปกคลุมในพื้นที่ภาคกลางอากาศก็จะร้อนอบอ้าวในตอนกลางวันส่วนตอนเช้าเนี่ยอากาศก็ยังคงเย็นอย่างต่อเนื่องแต่ข่าวดีนะครับหลังจากวันที่แปดกุมภาพันธ์ก็จะมีมวลอากาศเย็นจากพื้นที่ประเทศจีนเข้ามาปกคลุมในพื้นที่ประเทศไทยตอนบนอีกครั้งหนึ่งเราดูจากเส้นความกดอากาศนะครับในวันที่เก้ากุมภาพันธ์ก็จะเห็นว่าเส้นพันยี่สิบกับเส้นพันยี่สิบสองนะครับลงมาจ่อในพื้นที่ประเทศเวียดนามประเทศลาวและพื้นที่ทะเลจีนใต้ดังนั้นนะครับในวันที่สิบกุมภาพันธ์เป็นต้นไปอากาศก็จะแปรปรวนอย่างมากในพื้นที่ประเทศไทยเพราะว่ามันจะมีแนวปะทะอากาศเกิดขึ้นประกอบกับลมตะวันออกเฉียงใต้ก็มีการพัดยกเป็นลมใต้นำความชื้นจากอ่าวไทยเข้ามาปกคลุมในบ้านเราอีกดังนั้นนะครับในวันที่สิบกุมภาพันธ์เป็นต้นไปหลายพื้นที่ก็ต้องระวังเกี่ยวกับฝนฟ้าคะนองโดยเฉพาะพื้นที่ภาคใต้นะครับสำหรับไทยตอนบนอากาศก็จะแปรปรวนคลึ้มฟ้าคลึ้มฝนกับมีฝนตกเป็นบางพื้นที่ ซึ่งเรามาดูเกี่ยวกับสภาพอากาศในแต่ละภาคว่าเป็นยังไงโดยพื้นที่ภาคเหนือนะครับก็จะมีอากาศเย็นถึงหนาวกับมีหมอกในตอนเช้าอุณหภูมิต่ำสุด สิบสี่ถึงสิบเจ็ด องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด ยี่สิบเก้าถึงสามสิบสาม องศาเซลเซียส ส่วนพื้นที่ภาคอีสานมีอากาศเย็นในตอนเช้ากับมีหมอกบางเป็นบางพื้นที่อุณหภูมิต่ำสุด สิบสองถึงสิบหก องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด ยี่สิบแปดถึงสามสิบสอง องศาเซลเซียส ภาคกลางมีอากาศเย็นกับมีหมอกในตอนเช้าอุณหภูมิต่ำสุด สิบหกถึงสิบแปด องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบเอ็ดถึงสามสิบสาม องศาเซลเซียส ภาคตะวันออกนะครับมีอากาศเย็นกับมีหมอกในตอนเช้าอุณหภูมิต่ำสุด สิบเจ็ดถึงยี่สิบสอง องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบสองถึงสามสิบสี่ องศาเซลเซียส สำหรับภาคใต้ทั้งสองฝั่งนะครับในช่วงนี้ไม่มีฝนอุณหภูมิต่ำสุดในตอนเช้าประมาณ สิบแปดถึงยี่สิบสี่ องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุดประมาณ สามสิบถึงสามสิบสี่ องศาเซลเซียส สำหรับคลื่นลมนะครับในพื้นที่อ่าวไทยตอนล่างก็จะมีคลื่นสูงประมาณ หนึ่งถึงสอง เมตร เมื่อมีฝนฟ้าคะนองทะเลก็จะมีคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตรสำหรับอ่าวไทยตอนบนทะเลก็จะมีคลื่นสูงประมาณ หนึ่ง เมตร เมื่อมีฝนฟ้าคะนองทะเลก็จะมีคลื่นสูงมากกว่า หนึ่ง เมตร ส่วนทะเลอันดามันก็จะมีคลื่นสูงต่ำกว่า หนึ่ง เมตร ห่างฝั่งทะเลก็จะมีคลื่นสูงประมาณ หนึ่งถึงสอง เมตร เมื่อมีฝนฟ้าคะนองทะเลก็จะมีคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตร สำหรับกรุงเทพและปริมณฑลมีอากาศเย็นกับมีหมอกในตอนเช้าอุณหภูมิต่ำสุด สิบเก้าถึงยี่สิบ องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบเอ็ดถึงสามสิบสอง องศาเซลเซียส สำหรับคลิปนี้นะครับเราก็ลาไปก่อนอย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้เราด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้เราทำคลิปต่อไป ขอบคุณครับ